ม เนี่ย
ฮัลโหล
ต้องรสชาติประมาณนี้
ไปอูโลกก่อนก็ได้ จ้ะจ้ะ
คือกาแฟ
อันนี้ค่ะ
กาแฟถ้าค่า อ่ะ ค่าอเมริกาโน่ใช่ไหม
อันนี้ช็อตใช่ไหมคะ
ไม่ช็อตเลย
ทาน
อม อมให้มันอยู่ทั่วปาก
มาเลย
อืม
นะ
แก้วมาเลย
แล้วก็ทิ้งไว้แล้วรอดู ถ้ากาแฟไหม้มันก็จะขมจี๊ด แต่ถ้ากาแฟมันถูกต้องนะ มันก็คือมันจะมีติดรสขมอมเปรี้ยวนะ มันก็จะมีความละมุน มันจะมีกลิ่นหอมเข้ามาในปาก กลิ่นหอมกับกลิ่นไหม้เนี่ย กลิ่นหอมกับกลิ่นไหม้มันต่างกันนะ เพราะฉะนั้น อันนี้ อันนี้คืออเมริกาโน่ อเมริกาโน่นะ ไม่ใช่ black coffee ถ้า black coffee เนี่ยใส่น้ำตาลลงไปมันก็เป็น black coffee นะ <laughs> black coffee add honey ไม่ใช่นะ เป็นโอเลี้ยง มันก็เป็น black coffee นะ แต่อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ลักษณะของอเมริกาโน่ก็คือกาแฟน้ำร้อนแค่นั้นเองอืม มันจะขมอมเปรี้ยว เปรี้ยวอมขมจะประมาณนี้ ใส่ให้นะน้ำตาลให้พอดี เอสเปรสโซ่
ดูเลยสิ
แต่ถ้า แต่ถ้าจะให้รสชาติของเอสเปรสโซ่จี๊ดเลยได้รสกาแฟเลยก็คือไม่ต้องใส่อะไร
มันใช่ปะ ไม่ไป ไม่ไปได้
เนี่ยก่อนที่นั่นปุ๊บเนี่ยอ่าบาริสต้าเขาเช็ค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 
ต้องเช็คช็อตทุกวัน
เช็คช็อต
ไม่ใช่ทุกไม่ใช่ทุกวันวันละครั้ง
เช็คช็อต อือหือ
ทุกวันวันละหลาย ๆ ครั้งที่ช็อตสวิง
อืมเห็นไหมเรื่องความแน่นอน ของเรานี่หัวกาแฟแน่นอน
มันก็ต้มตีสามขึ้นอ่ะลูกค้ามาเยอะก็ไม่ใช่คือฉันทำทีละจานก็ทำทีละจานไม่ได้ทำรวมส้มตำทีละครกก็ตำทีละครกไม่ได้ตำรวมเนี่ย
อ่า อ่า คืออะไรจะ ความอร่อย นะคะ นะคะอย่าลืมแวะมานะคะ กาแฟอร่อยอร่อย
อ้าวไลฟ์สด
ฮะไลฟ์สดค่ะไลฟ์สด เอ้าทำไมของเรากล้องเรามันมัวมัวแท้ ต้องได้ซื้อกล้องใหม่แล้ว
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แล้ว
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ใส่ยังใส่แล้วมัวอยู่ดีอ่ะมัวอยู่ดีสงสัยตาลายเหมือนเรานั่นแหละ ดื่มก่อนนะคะ